อิหร่าน-รัสเซียประณามอิสราเอลสหรัฐโจมตีเยเมนผิดกฎหมาย อิสราเอลเปิดฉากถล่มเยเมน เลบานอน กาซา พร้อมๆกันเลยนะคะไล่เลี่ยกัน เต็มที่เลยหลังสหรัฐส่งมอบอาวุธล็อตใหม่ให้การโจมตีอย่างโหดร้ายของอิสราเอลต่อเมืองโฮไดดะแห่งเยเมน ได้รับความช่วยเหลือจากสหรัฐสหราชอาณาจักรและอาหรับบางประเทศอันนี้ฝั่งอิสราเอลบอกเอง ปฏิกิริยาจากนานาชาติต่อการโจมตีของอิสราเอล ต่อเยเมนเป็นลบค่ะ แม้จะพยายามสื่อว่าตัวเองเป็นเหยื่อ ต้องรักษาสิทธิ์แต่โจมตีไม่เลือกหน้า วันที่ 22 กรกฎาคม 2567 สำนักข่าว IRNA สปุตนิก และอาหรับนิวส์รายงานว่า กระทรวงต่างประเทศอิหร่านเตือนอิสราเอลและสหรัฐอเมริกาเมื่อวันอาทิตย์ว่า เตหะรานจะถือว่าทั้งสองประเทศต้องรับผิดชอบต่อผลกระทบที่เกิดขึ้นในภูมิภาคจากการโจมตีเยเมนและกาซา นัสเซอร์ คนาอานีโฆษกกระทรวงการต่างประเทศอิหร่าน ระบุว่าระบอบการปกครองอิสราเอลและผู้สนับสนุนรวมทั้งรัฐบาลสหรัฐมีส่วนรับผิดชอบโดยตรงต่อผลลัพธ์อันตรายและไม่อาจคาดเดาได้จากการก่ออาชญากรรมในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องรวมทั้งการโจมตีแบบเสี่ยงภัยในเยเมน คณาอานีประณามการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลต่อเมืองท่าฮุไดดะแห่งเยเมน ทางตะวันตกของประเทศนะคะทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บกว่า 80 รายเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เขากล่าวว่าอิสราเอลเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดสงครามใหญ่ในตะวันออกกลางโฆษกอิหร่านยังกล่าวอีกนะคะว่าอิหร่านมองว่าการที่อิสราเอลปิดล้อมฉนวนกาซาและสังหารพลเรือนเป็นจำนวนมากเป็นสาเหตุหลักของความตึงเครียดในภูมิภาคและเสริมว่าอาจไม่มีแนวโน้มว่าจะเกิดสันติภาพในตะวันออกกลางได้ ตราบใดที่อิสราเอลยังคงเดินหน้าบุกโจมตีฉนวนกาซาต่อไปไม่จบสิ้น อิสราเอลเป็นผู้ออกมาแถลงนะคะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ว่าการโจมตีทางอากาศในเยเมนถือเป็นการตอบโต้การโจมตีที่เกิดขึ้นกับอิสราเอลนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูอ้างว่า ท่าเรือโฮไดดะถูกใช้เพื่อขนส่งอาวุธจากอิหร่านกองทัพเยเมนตอบโต้ด้วยการโจมตีเมืองท่าไอลัตทางตอนใต้ของอิสราเอล จนล่าสุดเมืองนี้ต้องล็อกดาวน์อย่างเต็มรูปแบบ มีรายงานยืนยันว่านายกรัฐมนตรีอังกฤษคาเอีย สตาร์เมอร์อนุญาตให้เครื่องบินขับไล่ของอังกฤษบินคุ้มกันเครื่องบินรบของอิสราเอลไปโจมตีใส่เยเมน เมื่อวันก่อน ทางด้านซาอุดิอาระเบีย มีท่าทีไม่ผ่อนปรนต่ออิสราเอลมาต่อเนื่องนะคะ นับตั้งแต่สันนิบาตอาหรับมีมติตัดความสัมพันธ์ทางการค้ากับอิสราเอล ได้ประณามรัฐมนตรีอิสราเอลที่เยือนมัสยิดอัลอักซอและข่มขู่ ก่อนหน้านี้ที่จะไปโจมตีเยเมน ก็ออกไปกลางหน้ามัสยิดอัลอักซอ ว่านี่แหละเป็นจุดที่เขาจะยึดท้าทายมาก อันนี้ทางการริยาดประณามเช็ดเลย ตลอดจน รัฐสภาอิสราเอลปฏิเสธการยอมรับ เป็นรัฐของปาเลสไตน์ อันนี้ขาใหญ่ของซาอุดีอาระเบียเจ้าชายไฟซาลซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศออกมาตำหนิแรงมากว่าสำหรับริยาด การที่จะยอมรับปาเลสไตน์เป็นรัฐคือเป้าหมายสูงสุดของเรา ชัดนะคะ ที่มีกระแสข่าวของอิสราเอลเองตะวันตกเองบอกว่าริยาดร่วมมือกับอิสราเอลและสหรัฐ มันสวนทางนะคะเจ้าชายไฟซาลออกมาพูดเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองแล้วก็ได้ออกมาตำหนิล่าสุดเลยหลังจากโจมตีเยเมนออกมาตำหนิอิสราเอลและสหรัฐกับสหราชอาณาจักรที่รุกรานเยเมนมันจะผลักดันให้เกิดความสุ่มเสี่ยงสงครามลุกลามทั่วภูมิภาคและไม่อาจควบคุมได้ยังไม่ถึงประณามนะคะตำหนินอกจากนี้กระทรวงกลาโหมซาอุดิอาระเบียก็ออกมาปฏิเสธนะคะว่าไม่ได้ร่วมโจมตีท่าเรือโฮไดดักของเยเมนตามที่อิสราเอลอ้างสื่อช่อง 12 อิสราเอลค่ะเป็นคนรายงานว่าทางริยาดช่วยอิสราเอลในเรื่องนี้แต่ริยาดออกมาโดยเฉพาะกลาโหมนะคะออกมายืนยันว่าไม่เกี่ยวไม่ได้ช่วยไม่ว่าทั้งด้านข้อมูลหรืออนุญาตให้บินรบขึ้นมา ที่จริงบินรบของอิสราเอลก็ขึ้นจากสนามบินของอิสราเอลนั่นแหละแล้วก็บินรบของสหรัฐสหราชอาณาจักรนู่นประจำการอยู่ใกล้ๆแถวไซปรัสนู้น พูดง่ายๆว่าสุดสัปดาห์ควงกัน3อถล่มเยเมนเลบานอนและกาซาชัดเจนนะคะเป็นหนึ่งเดียวกันเลยและมีหน้ามาบอกว่าตัวเองเป็นตัวกลางเพื่อให้เกิดการเจรจาสันติภาพอันโตนิโอ กุเตเรสเลขาธิการสหประชาชาติก็ไม่ไหวนะคะรับไม่ไหว แสดงความกังวลต่อการโจมตีครั้งล่าสุดของอิสราเอลต่อเมืองฮุไดดาของเยเมน เรียกร้องให้ทุกฝ่ายใช้ความอดกลั้นให้มากที่สุด แถลงการระบุว่าการโจมตีครั้งนี้ชีวิตพลเรือนและโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนได้รับความเสียหายอย่างมาก เลขาธิการสหประชาชาติเรียกร้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องหลีกเลี่ยงการโจมตีที่อาจทำอันตรายต่อพลเรือนและทำลายโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือน กังวลอย่างยิ่งเกี่ยวกับความเสี่ยงของการยกระดับสถานการณ์ในภูมิภาคและยังคงเรียกร้องให้ทุกฝ่ายใช้ความยับยั้งชั่งใจอย่างถึงที่สุดอันนี้ทาสรายงานนะคะไม่กล้าแม้กระทั่งตำหนิ อิสราเอลหรือสหรัฐโดยตรง ตำหนิทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องพูดแบบนี้ไม่พูดซะดีกว่าไหม ด้านรัสเซียแสดงจุดยืนต่อเนื่องในการคัดค้านสหรัฐและสหราชอาณาจักรโจมตีเยเมนมาโดยตลอดว่านี่เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย และประณามอิสราเอลที่สังหารหมู่ในกาซาอย่างต่อเนื่องแม้ไม่สามารถผลักดันให้ UNSC มีมาตรการใหม่บังคับอิสราเอลให้หยุดก่ออาชญากรรมก็ตามที่สำคัญอิสราเอลกลับเร่งขยายแนวรบไปยังประเทศเพื่อนบ้านอย่างจริงจัง ในรอบสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาร่วมมือกับสหรัฐสหราชอาณาจักรโจมตี 3 จุดพร้อมกันนะคะไล่เลี่ยกัน เยเมนเลบานอนและกาซา แต่ก็โหมข่าวด้วยสงครามข่าวสารว่าอิสราเอลเนี่ยตกเป็นเหยื่อ ต้องปกป้องตัวเองในเวลาเดียวกันประธานรัฐสภาของอิสราเอลโพสต์ภาพการโจมตีในเยเมนระบุข้อความข่มขู่ประเทศอาหรับในตะวันออกกลางว่านี่คือข้อความถึงชาวตะวันออกกลางทั้งหมด ใหญ่ไหมคะใหญ่ครับฟ้าเลย พฤติกรรมของอิสราเอลเปิดโฉมหน้าที่แท้จริงว่าการล้างเผ่าพันธุ์กวาดล้างปาเลสไตน์เป็นการรู้เห็นเป็นใจของสหรัฐและพวกมาโดยตลอด เกมเจรจาก็แค่ยื้อเวลาให้สหรัฐอ้างพยายามสร้างสันติภาพ แต่ความจริงทำทุกทางให้เกิดสงครามใหญ่เพื่อบรรลุเป้าหมายให้นักล่าอาณานิคมกลับมาเป็นใหญ่ในตะวันออกกลางอย่างเต็มที่ ปักหมุดเปิดสำนักงานนาโต้แล้วถล่ม3ประเทศน่าจะเป็นงานแรกที่สำนักงานนาโต้ประสานให้ เปิดที่ไหนเปิดที่จอร์แดน วันพรุ่งนี้เนทันยาฮูจะไปพบไบเดนและกามาลาแฮร์ริสตามนัดค่ะ ใครที่คิดว่าทรัมป์ขึ้นสู่อำนาจสงครามจะสงบคิดใหม่ได้เลย ตะวันออกกลางจะนองเลือด ยุโรปจะตะลุมบอนและเอเชียแปซิฟิกก็จะไม่รอดเพราะตอนนี้นาโตเอเชียเอาการเอางานต่อต้านจีนอย่างเต็มที่ค่ะ